Guys, we are back with Atlas at Play, episode 10. ATLAS is coming to town. Ho, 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 ha, ha. <laughs> This is the title. I'm excited. They also just released something new today, but there's still no subtitles. I'm waiting. I'm excited. Let's go.
สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS
ครับน้องๆครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ ATLAS at Play
ต้องบอกเลยว่าวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่
เป็นบรรยากาศที่ต้องเรียกว่า festive สุด
Yay.
ว่ามันเป็นเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองแล้ววันนี้เรามีเกมมาให้เล่นด้วยทั้งหมด2เกม
I love games. Ah! Oh my gosh, I said I love games at the same time as Nice.
งั้นอย่างนี้เราไปดูกันเลยครับ
เย้
Game 1, Showdown. The one who spends less time to eat the marshmallow on his forehead without using his hands. <gasps> Ooh, this is hard. <laughs> Bijou! It's like, what are we doing again?
ได้
โดยไม่ใช้มือใช้หน้าแบบ
Oh, do you want to use Nivea micellar water?
เรียนรู้เยอะแล้ว
มันยังไงวะเพื่อน
I really love Tad's outfits. Tad is gonna nail this.
มันมี
Tad, I have high hopes.
แล้วมันน่าสนใจมาก
เริ่มครับ เราจะใช้เทคนิคฟุตบอล
จับเวลาครับไป
เราใช้เทคนิค
เด้งคอขึ้นเด้งคอขึ้น
เราใช้เทคนิคครับ
ไหลได้ไหลได้นะ
อะไรอะไรเนี่ย
This is not gonna work.
อุ้ยไม่ work
Oh! This is gonna work. Almost.
เหมือนคนหลับแล้วฝันร้าย
Tad!
I thought Tad would do it gently and he went crazy, Tad. <laughs>
เอาแล้ว
เอาแล้ว เป็นสัญญาณ
Okay, now my money is on Nice. Nice is gonna do it.
ไม่ดีเท่าไหร่
เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
Stick out your tongue. Stick out your tongue. 27 minutes. Wow.
จะยากมากหนา
มันต้องนิ่งๆไม่ต้องอะไรมาก
So I wish I had marshmallows so I could do it. Wait, I might have. Should I do it?
ลิ้นพี่ลิ้นลิ้น
It's gonna fall. It's gonna fall. It's gonna fall.
ขาดอากาศหายใจอ่ะ
1 hour. <laughs> Piju is not gonna get it.
ก่อนแล้วเอาลิ้นมาเหมือนคนละมือจริง
ยิ้มหุบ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 
Yim!
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้
Almost.
แลบลิ้นพี่แลบลิ้นพี่ใช้ลิ้นให้เป็นประโยชน์ผมว่าพี่ต้องผมว่าพี่พูดว่าเออ
It's gonna give up. I would give up.
ตำแหน่งโคตรดี
หลังเอียงหัวนี้เอ็นหัว
เฮ้ยนั่นแหละเพื่อนนั่นแหละเพื่อน
ดีครับเอ็นหัวกันแหละอย่าโต๊ะขึ้น
เฮ้ยอย่า
หัวนะหัว
อะไรอ่ะน่ากิน
How long? 3 minutes! Oh my god.
เอาลิ้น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 แตะเอาลิ้นแตะ
5 minutes! And Piju is there 20 minutes later.
A few moments later.
อยู่ที่ตานะลองกันขยับมาที่ข้างจมูกดิ ไป
ยอมแพ้ได้ไหมอ่ะ
Oh my god! Piju, you have to give up. You have to admit defeat. Defeat!
เอ็นกลับไม่เอ็นคอไปได้ไหม
เอ็นหัวไปฝั่งด้วยดู ดูแล้ว เอาไป ช้าเลยช้าเลย
ตกมาก่อนแล้วเอาลิ้นมา
โอ๊ย
16 minutes.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมน่ากินซึ่งผู้ชนะก็คือคนที่ทำอะไรที่สุด
ไม่ อันนี้ผู้ทำเวลาได้เยอะที่สุด
ไม่ทางผมเลขเอาเลขเยอะก็ต้องชนะดิ
ก็เนี่ยบวกกันทุกคนอ่ะยังไม่เท่าพี่เลย
ใครครับใครชนะครับเมื่อกี้
ผม
ให้เกียรติว่า
ไปได้ประมาณ27 วิ
มาแต่ของพี่16เลยนะ
16 วิอ่ะ
16 นาที
ลองมาก็จะเป็นน้องแท้นะครับ
16 นาที That is crazy.
ถ้าเกิดผมไม่สวดมนต์นี่ก็ชนะแล้ว
เดี๋ยวไม่เกี่ยวเกี่ยว
แล้วก็ใครแล้วก็ภูมิแล้วก็เจส แล้วก็มิออนเออร์วิน ซึ่งคนแพ้นะครับก็ต้องเก็บกินที่พื้น
งั้นเดี๋ยวผมจะไปหาเพื่อนมาทำโทษกับคนคนหนึ่งนะครับไปดูกันเลย
Erwin?
ครับผมนี่ก็คือเกมที่2พวกเรานะฮะก็คือจะให้พวกเราเนี่ยเลือกแก้ว แล้วข้างในจะมีหลอด อยู่ซึ่งมันไม่เหมือนกันแต่ละหลอด
แต่ละชนิด
ใช่แต่ละชนิด
อาจจะเป็นบางอันหลอดยาว
บางอันหลอดสั้นบางอันหลอดใหญ่บางอันหลอดเล็ก
ใช่แล้ว
เราจะใช้หลอดย้ายมาร์ชเมลโล่กัน1 นาทีใครได้มากที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะครับผม
อุ้ยแสดงว่าส่วนของเกมนี้คือโชคเหมือนกันนะว่าเราจะได้หลอดแบบไหน
ใช่แต่ทุกคนเล็งครับว่าอยากได้แก้วไหนกัน
เดี๋ยวพี่นับ1 2 3แล้วหยิบหลอดพร้อมกันนะ1 2 3โอเคเปิดทีละคนนะเปิดทีละคนนะไหนก่อนกันไม่ได้อะไรเปิดดูดิ
ได้กระดาษในการดู
ได้อะไรครับ
หลอดสั้น
ดีโชคดีถือว่าโชคดี
หลอดสั้น
หลอดสั้นคืออะไรอ่ะ
ผู้ชมเอง
สั้นเกินดี
เหรอ
แรงน้อยอ่ะ
Yeah, short is easier, right?
อ่ะเอาไปให้
อ๋อ นี่หลอดสีแดงคริสต์มาสคริสต์มาส
โอเคโอเค
ถ่ายรูปสวย
อ่ะพี่เจนไหม
ใจไม่ดีเลยว่ะ
หลอดยาว
ต้องใจไม่ดีหลอด
Straw times 3?
ผมว่าเราเจอคนแพ้
ทำไมผมว่าไม่แพ้แน่ๆ
สีสวยนะ
หลอดกระดาษ
หลอดกระดาษ
ช่วยเข้ามาได้หลอดกระดาษ
หลอดกระดาษมันจะเปื่อยปะ
แต่1 นาทีไม่น่าเปื่อยหรอก
พี่จู
หลอดแตก
หลอดแตกฮะ
โอ้โห
มีหลอดแตกด้วยเหรอ
โอ้
ย
Pichu's gonna give up.
หลอดชานมไข่มุก
Oh, that's the easiest. That's the easiest.
อันนี้พี่ชนะแน่นอนผมนะหลอดเหล็กปะ
หลอดสแตนเลส
หลอดสแตนเลส
เลสแตนหลอดนี่นะครับผมทุกคนได้หลอดของตัวเองเรียบร้อยเริ่มเลย So we have only 1 minute.
หลอดนี้น่าจะชนะได้อยู่
เอานะแอปพี่เนี่ยไม่เคยชนะเลย เออตั้งแต่แบบเป็นอะไรบ้างหลอดแตก
หลอดแตก
ยอมแพ้ไหมยอมแพ้ได้ไหมอ่ะ
ตกลงก่อนแล้ว
โอ๊ย
ขอลองดูดลงมา
I don't think it's gonna work.
ก็สาวมาเครียดอยู่ครับตอนนี้กลัวแพ้
นับ5 4 3 2จับเวลา
That is so easy for
พี่ดูดฝุ่นแล้วบอกอย่างเงี้ย
เฮ้ยระวังแก้วร่วง
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ยมันง่ายเลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยมันแบบมันแน่นแล้วเห็นปะ
แพ้ลูกเดียวแล้วน่ะลูกใหญ่อะสองลูกติดอะ
เฮ้ย เฮ้ย
แล้ว
มีทรง
ยังสั่นดิ
สั่นทุกหลอดกันคนหนึ่ง เร็วอีก ยอมแพ้เหรอ ยอมไม่ภูมิเหรอ ชีวิตนี้มูไม่ได้เกี่ยวกับยอมใครนะเว้ย แค่นี้จะยอมเหรอม้วน เล่นอีกได้ไหม ขึ้นไหม
พี่พี่เพิ่งขับดิ
โอ้โห
Is it gonna work with a broken straw?
อย่าค้างนานอย่าค้างนานเอ๊
สวยหนึ่ง เฮ้ยเก่งมากมากมาก มุกไปเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแต่เขานิ่งนะเขาไม่ทำใครเลย
เขานิ่งมากเลยอ่ะเฮ้ย อันนั้นมันหนักไปบ้างนะ
It's too big! I gotta get the smaller ones. Tad is doing so good.
เอาอีก เร็วอีก เร็วอีก
I mean, Poom has it easier, but I think Tad might win.
เร็วอีก
อาจจะเฮิร์
อันนี้หลอดแตกเหรอทำไมมันมีเสียงวะ ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้พี่จวนดำน้ำได้มันครึ่งชั่วโมง ซึ่งปอดเขาขยายใหญ่มาก
ใช่
เพราะว่าปอดบวมตรงนั้น
เฮ้ย
He's doing nothing! <laughs> Oh wait! Oh wait!
เปื่อย
Tad? Okay, so it's clearly Tad or Poom, and Pichu gave up.
มันติดแบบติดจาน
วางเทียบกัน
Okay, Poom won. Yeah. I mean, depends because Poom's marshmallows are bigger and Tad's marshmallow are smaller.
พี่จู
Pichu! What is this? What?
จากปริมาณแล้วคิดว่าใครแพ้ครับวันนี้
อ๋อน่าจะพี่ภูมิไม่น่าแพ้
ยากนะเนี่ย โอ้ย
ยากยากอีก
เซนเตอร์ได้คุณแม่ เด่นเชียวพี่จูเนี่ย
พูดเลยว่าเป็นคลิปที่ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมได้ยินแต่เสียงจูที่พูดว่าเฮ้ย เฮ้ย
ยอมแพ้ได้ไหมอ่ะ โอ๊ย
ก็พี่จูนะครับแพ้2เกมเพราะฉะนั้นแปลว่าต้องลงโทษ2อย่าง
เฮ้ย2อย่างเลยเหรอ โดยบทลงโทษเนี่ยเดี๋ยวจูต้องเป็นคนเลือกเองด้วยถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเลยครับ กลับมาแล้ว ก็เข้าสู่ช่วงบทลงโทษนะครับ มันคืออะไรครับ
มันจะเป็นเหมือนว่า
What is Nice doing?
แบบที่ไม่รู้ว่าจะ
What is Nice doing?
มันก็จะลากเข้ามา นั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะต้องได้
คือเหมือนกล่องสุ่มว่างั้นแต่เป็นแบบดึงสุ่ม
ใช่
โอ้
มีอะไรบ้างไหนดูซิ
อันแรกเลยดีกว่า โดนัท
ยังไม่รู้แต่เมื่อไหร่อยู่จะมีใจมาละลาย
Oh I say la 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 la.
คือมันอาจจะดูเป็นโดนัทปกตินะทุกคนแต่จริงๆแล้วพี่จูต้องกินให้หมดภายในคำเดียว
โอ้
ยอันนี้ก็คือมะนาวครับเริ่มมันนี่
ก็คือเอามะนาวอมเข้าไป3ลูกในปาก
ไม่ใช่ก็มีน้ำมะนาว
ก็คือเราได้คั้นน้ำมะนาวจากอันนี้เรียบร้อยแล้วครับก็ดึงได้อันนี้ก็ต้องกิน
แล้วนั่นคืออะไรอ่ะ
มาทุกงานเลยนะ
คลาสสิก
สิ่งที่เราคุ้นเคย
เนี่ยในไลฟ์ล่าสุด
It's the shock
หมดเลย
ยกเว้น
Oh my god.
ใช่
It is the
มาดูว่าเราจะได้แก้แค้นเขาหรือเปล่า
shock
อาจจะกำตามเสน่ห์หรือเปล่า
He's gonna get that for sure.
แล้วแป้งสีฟันเนี่ยมายาสีฟันเนี่ยมา
บาซาบิ
แล้วเนี่ยวิปครีม
ของโปรดพี่จู
นี่คืออะไรนะ
วิปครีม
Oh, whipped cream is nice.
พี่จูพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
สำหรับบทลงโทษ
I want
สองอย่าง
ถามพี่
I want him to get the wasabi. <laughs> I am evil. I want him to get the wasabi.
จูอยากได้ไหนมากที่สุด
พี่อยากได้น้ำมะนาวครับ
เขาชอบกินอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นคนชอบกินเปรี้ยวผมต้องเลือกสองเส้นถูกป่ะ
ทีละเส้นนะ
เส้นเดียวก่อนเส้นเดียวก่อนอ่ะ
เลือกเส้นไหนอีกเส้นหนึ่งพูดถึงนะ
เส้นนี้
เส้นนี้
อ่ะคุณจับเขาจับแก้วไว้นะ
ตื่นเต้น
เห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม
ค่อยดึงค่อยดึง
Oh, it's the donuts.
ดึงแล้ว
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เห็นได้ไหม
ได้
จะมีใจ
อ่ะเชือกเส้นที่สองดูเรื่อง
อันนี้เอาออกอันนี้ออก
Oh, he does to change choose two.
อยากให้ได้วิปครีมเนาะทางเมื่อกี้โดนนะ
หนึ่งสองหนึ่ง
แล้ว
การตามสนิมจริง
คือต้องเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าไปช็อตโดนัทแล้วให้คิวกิน
คือระหว่างที่
ไม่ใช่เขาให้ช็อตตอนกิน
อ๋อ
ไม่ก็สองอันนี้ไม่ได้ที่เหลือทำสามอย่าง
ไม่ใช่เขาให้เอาโดนัทออกมาช็อตให้กู
ไม่ใช่แล้วก็กินเส้นนี้
อ่ะเรามาเริ่มบทลงโทษกันเลยดีกว่า
เอาไหนก่อนพี่จู
ไม่เรา combine ไปเลย
กินไปด้วยกินไปด้วย
ช็อตไปด้วยช็อตไปด้วย
เฮ้ยอันนี้ดี
ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเครื่องนี้นะครับปลอดภัยค่ะจะตกใจนิดนึงแต่ว่าเราจะไม่แรงจนเกินไป
ฉันแพ้ให้เธอทุกท
Not the sad montage.
มันติดแบบติดจานอะ
พี่จูนะครับแพ้2เกมเพราะฉะนั้นแปลว่าต้องลงโทษ2อย่าง
เอานะแอทเท่ไม่เคยชนะเลยตั้งแต่แบบเป็นอะไรบ้า โอ๊ย
จบไปเรียบร้อยสำหรับ Atlas at Play
นี่ก็คิดว่าน่าจะเป็น at Play อันสุดท้ายของปีนี้ป่ะ
Oh, this is so sad.
ก็อวยพรปีใหม่ไปเลยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคนที่จะเดินทางไปวันปีใหม่ที่ไหนนะครับผมก็เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ถ้าง่วงก็พักหลับก่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเดินทางนะครับ
ก็คือขับแล้วก็
จอดพัก
เราลองอวยพรแบบที่ไม่ใช่แบบอวยพรทั่วไปไหม
ได้
ยังไง
แต่งเป็นก่อน
1 2 3ปีใหม่ปีนี้
ต้องมีความสุข
เออ
แล้วทุกข์หายไป
เออ
อยู่ไกลไม่ห่วง
เออ
สะบัดพวงแขน
เออ มีแฟนหรือยัง
แล้วเดี๋ยวย้อนกลับนะ
ยังไม่มี
หมดกันชีวิตอ่ะย้อนกลับ
ย้อนกลับของการชีวิตถ้าคิดทิ้งเรา
เธอเฉาเหงาไหม
ปีใหม่
ปีนี้
ปีใหม่มาไว
หัวใจชุ่มฉ่ำ
เออ
เสียงกระห่ำ
เออ
บัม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 
ไหนจบ
สวยๆพี่
เสียงกระห่ำบัมบัมกระหม่ำซึ่งโฮกระหม่ำซึ่งโฮ
Oh my god, this was too funny. Oh my god, I love him so much. This was an amazing year, and I can't wait for next year. Ugh. They're just too funny, and whoever is editing those things, it's so good. They put so many memes, and it is so funny. <laughs> I feel so bad for Junior, but also I'm loving it. I love when Junior gets the <laughs> punishment. Now we're gonna have to wait for the Atlas Ad Memories episode 3 Christmas time to get subtitles so I can watch it. And hope you guys enjoy. Make sure to subscribe, and I will see you in the next video. Bye!